บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม พระธรรมคุณ บท ต่อจากสวากขาโตภควตาธัมโม ธรรมะอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว สันดิฏฐิโก อันผู้ ปฏิบัติ ผู้ได้บรรลุ พึงเห็นเอง อกาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลเวลา ในการ แสดงอธิบาย พระธรรมคุณบทว่า อากาลิโกนี้ พึงทำความเข้าใจ ในเบื้องต้น ไว้ก่อนว่า พระพุทธเจ้า ได้ตรัสสอน ข้อปฏิบัติ เกี่ยวกับกาลเวลาไว้ เป็นอันมาก เช่น ตรัสสอน ให้ฟังธรรม โดยการ ให้สนทนาธรรม โดยการ อันหมายความว่า ให้ฟังธรรมใน กาลเวลา ที่ควรฟัง ให้สนทนาธรรมในกาลเวลาที่ควรสนทนาธรรม ว่าเป็นมงคลอันอุดม และตรัสสอน ให้มีกาลัญญู รู้กาลเวลา ไว้ในสัพปริสธรรม เจ็ดข้อ และได้ตรัสสอน ให้ ไม่หน่วงคิดถึงอดีต ไม่หวังอนาคต แต่ให้ กำหนด รู้ปัจจุบันธรรม ธรรมที่เป็นปัจจุบัน ในพระวินัยเอง ก็ มีบัญญัติ เกี่ยวกับกาลเวลาไว้เป็นอันมาก เช่น ให้ทำอุโบสถสังฆกรรม ในวัน จันทร์เพ็ญ วันจันทร์ดับ และกำหนด วันดังกล่าวให้เป็นวันธรรมัสวนะคือวันเป็นที่ฟังธรรมด้วย กำหนดวันกึ่งปัก ให้เป็นวันธรรมัสวนะคือเป็นวันเป็นที่ฟังธรรมด้วย ทั้งให้เป็นวัน รักษาอุโบสถศีลสำหรับคฤหัสถ์ด้วย และกุลบุตรที่จะ อุปสมบทเป็นภิกษุได้ ต้องมีอายุครบยี่สิบปี การนับ วันเดือนปีของโลก ก็เกี่ยวแก่กาลเวลา อายุของคนที่เกิดขึ้น และล่วงไปล่วงไปก็เกิดเกี่ยวแก่กาลเวลา จนถึงเวลาที่จะตายก็เรียกว่าทำกาละกิริยา กระทำกาละ ก็คือการเวลา เพราะฉะนั้น ธรรมะที่ เป็นอกาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลเวลา จะพึงมีความเข้าใจอย่างไร เมื่อพิจารณาดูแล้ว ใน ทางแห่ง ธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ เป็นสัจธรรม ธรรมะที่ เป็น ความจริง เป็นของจริง ดังที่ตรัสไว้ ในปฐมเทศนาของพระองค์ ว่าพระองค์ได้ พบทางที่เป็นมัชฌิมาปฏิปทา ข้อปฏิบัติอันเป็นหนทางกลาง ได้ทรงปฏิบัติ ในมัชฌิมาปฏิปทานี้ จึงได้ตรัสรู้ คือได้ มีจักษุ ดวงตา ญาณความอย่างรู้ ปัญญาความรู้ทั่ว วิชาความรู้ ที่ถูกต้อง อาโลกะความสว่างผุดขึ้น ในธรรมทั้งหลาย ที่พระองค์ไม่ได้เคยสดับมาก่อน วันนี้ทุกข์ ทุกข์ควรกำหนดรู้ ทุกข์ได้ทรงกำหนดรู้แล้ว นี้สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์นี้ควรละ ทุกขสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์นี้ ทรงละได้แล้ว นี้ ทุกขนิโรธความดับทุกข์ ทุกขนิโรธนี้ควรกระทำให้แจ้ง ทุกขนิโรธนี้ทรงกระทำให้แจ้งแล้ว นี้มรรคทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นี้ควร อบรมปฏิบัติ ให้มีขึ้นให้เป็นขึ้น มรรคคือทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ได้ทรง อบรมปฏิบัติทำให้มีขึ้นให้เป็นขึ้นแล้ว ดังนี้ ก็คือได้ตรัสรู้อริยสัจทั้งสี่ ด้วยญาณ อันมีวนรอบสาม มีอาการสิบสอง เป็นไปในอริยสัจทั้งสี่ คือเป็นไป ในทุกข์ ในเหตุเกิดทุกข์ ในความดับทุกข์ ในทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ โดยเป็นสัจจญาณ ความหยั่งรู้ว่า เป็นความจริง รอบหนึ่ง เป็นไป ในอริยสัจทั้งสี่ นี้ โดยเป็นกิจญาณ คือความหยั่งรู้ ในกิจที่พึงทำ รอบหนึ่ง เป็นไปในอริยสัจทั้งสี่นี้ โดยความเป็นกัตตญาณ คือความหยั่งรู้ในกิจที่พึงทำ ว่าได้ทำเสร็จแล้ว คือได้ทำความกำหนดรู้ ทุกข์แล้ว ได้ทำการละสมุทัยได้แล้ว ได้กระทำให้แจ้ง นิโรธแล้ว ได้อบรมปฏิบัติมรรค ให้สมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว ดังนี้ จึงได้ ทรงปฏิญญา รู้รับรองพระองค์ ว่าเป็นอภิพุทธะ คือผู้ตรัสรู้ ยิ่ง ซึ่งความตรัสรู้เองโดยชอบ แล้ว ดังนี้ เพราะฉะนั้น ธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ ด้วยการที่ทรงพบทางแห่งความตรัสรู้ ได้ทรงปฏิบัติมา จนสมบูรณ์ จึงได้ตรัสรู้ ก็คือตรัสรู้อริยสัจทั้งสี่ ดังกล่าว ก็เป็นอันว่า ธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้นี้เป็นสัจธรรม ธรรมะที่เป็นของจริงของแท้ หากจะมีปัญหาว่า ทางที่พระองค์ทรงพบคือมัชฌิมาปฏิปทา อริยสัจที่ได้ตรัสรู้ เป็นทางใหม่หรือทางเก่า เป็นอริยสัจใหม่หรือเป็นอริยสัจเก่า ในข้อนี้ พระอาจารย์ผู้พิจารณาทั้งหลาย ตลอดจนถึง ได้มีพระพุทธภาษิตเองแสดงไว้ในที่อื่น ซึ่งมีใจความว่า ทางที่ทรงพบคือมัชฌิมาปฏิปทา ก็เป็นทางเก่า ทางดั้งเดิม อริยสัจสี่ที่ตรัสรู้ ก็เป็นอริยสัจเก่าดั้งเดิม คือเป็น สัจธรรม ธรรมะที่เป็นของจริงของแท้ อันหมายถึงทั้งทาง อันเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาที่ทรงพบ อริยสัจที่ตรัสรู้ เป็น สัจธรรม ที่ตั้งอยู่แล้ว ที่มีอยู่แล้ว หรือเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดา ที่มีอยู่แล้วที่ตั้งอยู่แล้ว ไม่มีเบื้องต้นไม่มีที่สุด เป็นของที่ตั้งอยู่ เป็นของที่ดำรงอยู่ เป็นอากาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลเวลา ก็เช่นเดียวกับ ธรรมชาติธรรมดาของโลกธาตุ ซึ่ง เป็นสัจจะคือความจริง ตามเหตุและผล ที่ตั้งอยู่แล้ว ที่ดำรงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เมื่อ ใด มีภูมิปัญญาเกิดขึ้น ได้ค้นพบ สัจธรรม ธรรมะที่เป็นความจริง คือ ธรรมชาติธรรมดา หรือหลัก ธรรมชาติหลักธรรมดา หรือว่ากฎ ธรรมชาติกฎธรรมดา ที่ มีอยู่ที่ดำรงอยู่แล้ว จับเหตุจับผล ตามกฎเกณฑ์แห่งหลักธรรมชาติธรรมดาได้ถูกต้อง ก็สามารถ ที่จะ รู้ได้ สามารถที่จะ นำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ตามที่ต้องการได้ ดังเช่นที่ ผู้ค้นพบ หลักกฎเกณฑ์ของธรรมชาติธรรมดาต่างๆของโลกธาตุ ได้นำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในปัจจุบัน เป็นไฟฟ้า เป็น วิทยุ และเป็นสิ่งอื่นๆทุกอย่าง ดังที่ปรากฏ อันกฎ เกณฑ์ ของธรรมชาติธรรมดาทั้งปวงนี้ ไม่ใช่เป็นของใหม่ เป็นของมีอยู่เก่า มีมาแต่ดั้งเดิมทั้งนั้น เป็นอากาลิโกไม่ประกอบด้วยกาลเวลาเช่นเดียวกัน โมกขธรรม ที่พระพุทธเจ้าเมื่อเป็นพระโพธิสัตว์ต้องการ พระองค์ทรงค้นหาทางแห่งโมกขธรรม จนทรง พบมัชฌิมาปฏิปทาทางที่เป็นทางกลาง ก็เป็นทางที่มีอยู่แล้ว เช่นเดียวกัน เป็นหลักเป็นกฎเป็นเกณฑ์ตามเหตุและผล แห่งการที่จะ ได้ปัญญา ได้ญาณ ตรัสรู้อริยสัจทั้งสี่ และอริยสัจทั้งสี่ ซึ่งประกอบด้วยเหตุด้วยผล ในด้านทุกข์ ในด้านดับทุกข์ ก็เป็นกฎเกณฑ์ที่มีอยู่ ตามธรรมชาติธรรมดา ซึ่งเป็นของเก่า ซึ่งมีอยู่แล้วเช่นเดียวกัน เมื่อยังไม่มีภูมิปัญญา เกิดขึ้น ก็ไม่พบทาง ไม่พบอริยสัจทั้งสี่ ต่อเมื่อมีภูมิปัญญาเกิดขึ้น คือเมื่อมีพระโพธิสัตว์ ซึ่งได้ทรงสั่งสมพระบารมีมา เพื่อปัญญาที่จะรู้ทาง ที่จะพบอริยสัจ เพื่อที่จะพ้นกิเลสและกองทุกข์ทั้งสิ้น บังเกิดขึ้น พระโพธิสัตว์ จึงได้ทรงพบทาง ก็เป็นทางเก่านั่นแหละ ทางที่มีอยู่แล้วนั่นแหละ ทรงเดินทางนี้ จึงได้ตรัสรู้อริยสัจก็เป็นของเก่านั่นแหละ ที่เรียกว่าของเก่านี้ ก็เพียงแต่ยืมมาเรียก คือยืมคำมาเรียกเท่านั้น อันที่จริง ไม่มีเก่าไม่มีใหม่ เพราะเป็นสิ่งที่ตั้งอยู่เป็นสิ่งที่ดำรงอยู่ หากว่า จะ เรียกเทียบกับชีวิตร่างกาย ก็เรียกได้ว่า ไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตาย ไม่มีเสื่อมไม่มีดับ จึงไม่มีเก่าไม่มีใหม่ เมื่อพูดว่าใหม่ก็จะต้องมีเก่าเมื่อพูดว่าเก่าก็จะต้องมีใหม่ เป็นคำคู่กัน เพราะฉะนั้น เมื่อไม่มีใหม่ก็ต้องไม่มีเก่า ไม่มีเก่าก็ไม่มีใหม่ เป็นของที่ตั้งอยู่ดำรงอยู่ ดังที่ตรัสไว้ในธรรมนิยามสูตรว่าธาตุนั้นตั้งอยู่ เป็นธรรมทิฏฐิความตั้งอยู่แห่งธรรม เป็นธรรมนิยามความกำหนดแห่งธรรมดังนี้ นี่แหละคืออากาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลเวลา และ สภาพที่เป็นอากาลิโกนี้ ก็มีอยู่ ทั้งในส่วนที่เป็นโลกธาตุ ทั้งในส่วนที่เป็น ธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ เพื่อความดับกิเลสและกองทุกข์เพื่อความไม่เกิดอีก อันจะพึงกล่าวได้ว่า กฎเกณฑ์ที่เป็นอากาลิโกทางโลกธาตุนั้น เป็นส่วนโลกธาตุ ส่วนเกณฑ์กฎส่วนกฎเกณฑ์ ทางความสิ้นทุกข์ ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงพบได้ทรงตรัสรู้ เป็นกฎเกณฑ์ที่เป็นโลกุตระอยู่เหนือโลก กฎเกณฑ์ทางโลกธาตุนั้นเป็นโลกิยะเกี่ยวกับโลก เป็นไปทางโลก แต่กฎเกณฑ์ของพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ เป็นโลกุตระอยู่เหนือโลก พ้นโลก อันเป็นสภาพที่สูงกว่าที่เหนือกว่า กฎเกณฑ์ที่เป็นไปทางโลกธาตุทั้งปวงนั้น ก็เป็นกฎเกณฑ์ที่เป็นสัจธรรมที่เป็นความจริง ซึ่งต้องมีเกิดมีดับ แต่ว่ากฎเกณฑ์ที่เป็นโลกุตระของพระพุทธเจ้านี้ เป็นกฎเกณฑ์ที่อยู่เหนือขึ้นไปอีก จนถึงไม่ต้องเกิดไม่ต้องดับ อีกขั้นหนึ่ง นี่เป็นอากาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลเวลา เป็นส่วนที่เป็นหลักใหญ่ มาถึงธรรมะที่ทรงสั่งสอน อันเป็นศาสนธรรมธรรมะคือคำสั่งสอน เมื่อสั่งเมื่อทรงสั่งสอนโลกหรือชาวโลก ก็ต้องทรงสั่งสอน เกี่ยวกับกาลเวลา ดังที่ได้แสดงมาแล้วในเบื้องต้น แต่ว่าคำสั่งสอน ของพระองค์ แม้ที่เกี่ยวกับกาลเวลา ก็เป็นสัจจะ วาจา คือเป็นวาจาจริงที่ไม่ตาย คือเป็น วาจาที่จริงอยู่ทุกกาลสมัย เป็นอากาลิโกไม่ประกอบด้วยกาลเวลาเช่นเดียวกัน ดังเช่นที่ตรัสสอนไว้ในสัพพุริสธรรมข้อว่าให้มีกาลัญญู รู้จักกาลเวลา แต่ว่าคำสั่งสอน ของพระองค์ แม้ที่เกี่ยวกับกาลเวลา ก็เป็นสัจจะ วาจา คือเป็นวาจาจริงที่ไม่ตาย คือเป็น วาจาที่จริงอยู่ทุกกาลสมัย เป็นอากาลิโกไม่ประกอบด้วยกาลเวลาเช่นเดียวกัน ดังเช่นที่ตรัสสอนไว้ในสัพพุริสธรรมข้อว่าให้มีกาลัญญู รู้จักกาลเวลา ในอันที่จะทำจะพูดจะคิดอะไรต่างๆ ก็เป็นคำสั่งสอนที่ใช้ได้ ทุกกาลสมัย ก่อนแต่พุทธกาลมาก่อนแต่พุทธกาล ใครจะทำอะไรก็ต้องให้เหมาะแก่กาลเวลา ในสมัยพุทธกาล ใครจะทำอะไรก็ต้องให้เหมาะแก่กาลเวลา ต่อมาจนถึงปัจจุบัน ใครจะทำอะไรก็ต้องให้เหมาะแก่กาลเวลา ต่อไปก็เหมือนกัน ใครจะทำอะไรก็ต้องให้เหมาะแก่กาลเวลา จึงจะเป็นคนดีคนฉลาด จึงจะสำเร็จประโยชน์ เพราะฉะนั้น กาลัญญุตาความเป็นผู้รู้กาลเวลา จึงเป็นธรรมะหรือเป็นคุณธรรม ที่ต้องใช้อยู่ต้องปฏิบัติอยู่ทุกกาลสมัย ไม่ว่าเมื่อไรก็ต้องปฏิบัติ ต้องมีทั้งนั้น ใช้ได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น แม้คำสั่งสอนของพระองค์ทั้งหมดที่เกี่ยวกับกาลเวลา ก็เป็นอมตะวาจา เป็นวาจาที่ไม่ตาย เพราะเป็นสัจจะคือความจริง ให้สำเร็จประโยชน์จริง เป็นสัพพุริสธรรม คือเป็นธรรมของคนดีมีปัญญาจริง เพราะฉะนั้น แม้คำสั่งสอนดังที่กล่าวมาข้างต้นอันเกี่ยวกับกาลเวลานั้น ก็เป็นอากาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลเวลา โดยปริยายที่กล่าวมานี้เช่นเดียวกัน และนอกจากนี้ เมื่อมาปฏิบัติตามที่ทรงสั่งสอน ก็ได้รับผล ในขณะที่ปฏิบัติทันที แต่ว่าผลที่ได้รับในขณะที่ปฏิบัตินี้ เป็นผลที่ ละเอียดก็มี เป็นผลที่หยาบก็มี เพราะฉะนั้น เมื่อบุคคล ไม่พิจารณา จึง ไม่รู้จักผล ที่ตนได้รับจากการปฏิบัติ ทันที ทั้งที่ผลที่ ปฏิบัตินั้น บังเกิดขึ้นทันที เช่นว่า เมื่อทำดี ก็ได้ผลดีทันที เมื่อทำชั่ว ก็ได้ผลชั่วทันที อันผลดีผลชั่วที่ได้ทันทีนี้ ก็คือความเป็นคนดี ความเป็นคนชั่ว เมื่อทำดีก็เป็นคนดีขึ้นทันที เมื่อทำชั่วก็เป็นคนชั่วขึ้นทันที ตนเองจะรู้ หรือไม่รู้ ผู้อื่นจะรู้ หรือไม่รู้ ก็ ไม่เป็นเหตุเปลี่ยนแปลง สัจจะคือความจริงดังกล่าวนี้ได้ แต่ว่า ผลคือความเป็นคนดีความเป็นคนชั่วดังกล่าวนี้เป็นของละเอียด ถ้าไม่ใช้ปัญญาพิจารณา แม้ตนเองก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นในส่วนที่เป็นผลนี้ พระพุทธเจ้า จึงได้ตรัสสอนไว้ ว่า ให้ปฏิบัติกระทำให้แจ้ง อันเป็นกิจของอริยสัจข้อที่ สาม ทุกขนิโรธความดับทุกข์ ที่ตรัสสอนว่าให้กระทำให้แจ้ง ถ้าไม่ปฏิบัติกระทำให้แจ้ง ก็ ไม่รู้ เมื่อไม่รู้ก็ทำให้เข้าใจผิด เพราะฉะนั้น ในข้อนี้ จึงต้องศึกษา ด้วยการที่มาปฏิบัติทำจิตให้สงบ จากกิเลสอย่างหยาบด้วยศีลเสียก่อน ถ้าจิตยังหยาบอยู่ ยังต้องการที่จะไปฆ่าเขาบ้าง จะไปลักของเขาบ้าง ประพฤติผิดในกามบ้าง พูดเท็จหลอกลวงเขาบ้าง ดื่มสุราเมรัย อันเป็นฐานของความประมาทบ้าง ก็ยากที่จะมีปัญญารู้จักได้ เพราะฉะนั้นต้องปฏิบัติในศีล ให้จิตสงบเสียก่อน จิตเป็นปกติเสียก่อน จากกิเลสอย่างหยาบ และปฏิบัติในสมาธิ กับทางปัญญาต่อไป โดยนำจิตเข้ามากำหนด ในกายในเวทนาในจิตในธรรม ให้รู้จักกายรู้จักเวทนารู้จักจิตรู้จักธรรม ที่ตนเอง และ เมื่อรู้จัก ทั้งสี่ ก็ มาหัดกำหนด ให้เป็นสมาธิ คือให้จิตมีอารมณ์เป็นอันเดียว เพื่อให้ จิตมีสมาธิดียิ่งขึ้น เช่นกำหนดที่ ข้อกายอันเป็นข้อหยาบ กำหนดได้ง่าย กำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอน มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกยาวก็ให้รู้ หายใจเข้า หายใจ ออกสั้นก็ให้รู้ ศึกษาสำเนียกกำหนดว่า เราจะรู้กายทั้งหมดหายใจเข้าหายใจออก เราจะรู้จัก ระงับกายสังขาร เครื่องปรุงกายหายใจเข้าหายใจออกดังนี้ อันเป็น หลักที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้เอง ให้จิตรวมเข้ามา มีอารมณ์เป็นอันเดียว อยู่ที่ลมหายใจ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป